Many Christians believe that the Christian life is a daily focus on not sinning.
คริสเตียนหลายๆคนเชื่อว่าการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องจดจ่ออยู่กับการอย่าทำบาปนะอย่าทำบาปนะ
Christianity is Christ consciousness and not sin consciousness.
การเป็นคริสเตียนคือการมีจิตสำนึกถึงพระคริสต์ไม่ใช่การมีจิตสำนึกถึงความบาป
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, thank you so much for joining us.
ก็ขอบคุณมากนะครับที่เช้านี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเรา
And I believe we'll have a powerful time in the Word of God together today.
เรามั่นใจว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังในถ้อยคำของพระเจ้าร่วม กัน
Now, if you're new to this channel, please go ahead and subscribe.
ถ้าคุณยังใหม่สำหรับช่องนี้ยังไงอย่าลืมที่จะกด Subscribe ก่อนนะครับ
And take advantage of all the faith-building teachings that we have.
และอยากจะหนุนใจให้คุณฉวยประโยชน์จากคำสอนที่เต็มไปด้วยพลังและก็สามารถเสริมสร้างความเชื่อของคุณได้ในช่องนี้เนี่ยเรามีมากมายเลย
The Bible says in the book of John
พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ในหนังสือยอห์น
that faith is a victory that overcomes the world.
ว่าความเชื่อนี่แหละที่เป็นชัยชนะที่เรามีเหนือโลกนี้
So when our faith in the Word of God is strong,
เมื่อความเชื่อที่เรามีในถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้น
nothing and no one can stop our victory.
ไม่มีอะไรไม่มีสิ่งใดไม่มีใครจะมาหยุดยั้งชัยชนะในชีวิตของเราได้เลย
Well, this week's topic is very, very powerful.
สัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันในเรื่องที่มีพลัง มากๆ
We're talking about overcoming sin consciousness and what that means in our Christian life.
เรากำลังพูดถึงการเอาชนะและความสำคัญหรือว่ามันหมายความว่าอย่างไรกับการที่เราจะเอาชนะจิตสำนึกถึงความบาป
When we tell Christians,
เพราะเมื่อเราเนี่ยบอกกับคริสเตียน
you have a sin consciousness,
ว่าคุณมีจิตสำนึกถึงความบาปอยู่หรือเปล่า
most of them don't even know what that means.
หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ามันหมายความว่ายังไง
Now, some wrongly think that sin consciousness means thinking about sinful things.
คือบางคนก็เข้าใจผิดคิดว่าการมีจิตสำนึกถึงความบาปนั้นหมายถึงเราคิดถึงแต่เรื่องที่ไม่ดีหรือเรื่องที่เป็นความบาป
You see, many Christians don't even know they're sin conscious.
คริสเตียนมากมายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังมีจิตสำนึกถึงความบาปอยู่
But sin consciousness works negatively in our Christian walk.
แต่ว่าจิตสำนึกถึงความบาปตรงนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบในทางที่ไม่ดีสำหรับชีวิตคริสเตียนของ เรา
So it's very important that we know what it means and how to biblically deal with sin consciousness.
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องรู้ด้วยว่าการมีจิตสำนึกถึงความบาปตรงนี้มันเป็นยังไงและเราจะต้องจัดการไม่ให้เรามีจิตสำนึกถึงความบาปตรงนี้
Here's a simple way to understand this.
อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลยที่จะช่วยให้เราเข้าใจ
If you're truly born again in Jesus Christ,
ถ้าคุณเป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วจริงๆในพระเยซูคริสต์
then you are no longer a sinner.
คุณก็ไม่ใช่คนบาปอีกแล้ว
You see, some people even struggle to accept that as truth.
บางคนรู้สึกว่าไม่อยากจะไม่กล้าที่จะยอมรับตรงนี้ว่าเป็นความจริง
Because most Christians believe like this.
เพราะว่าคริสเตียนโดยส่วนมากเขาก็จะเชื่อแบบนี้ว่า
Yes, I was a sinner.
ใช่ฉันเคยเป็นคนบาป
I accepted Christ for the forgiveness of my sins.
แล้วฉันเองก็ต้อนรับพระเยซูคริสต์พระองค์เองก็ได้ให้อภัยกับความบาปทั้งหมดของฉันไป แล้ว
And yes, now I'm a child of God,
ตอนนี้ฉันเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว
but I'm still a sinner.
แต่ฉันก็ยังเหมือนเป็นคนบาปอยู่
<laughs> See, that's sin consciousness
อันนี้แหละคือจิตสำนึกถึงความบาป
that completely contradicts your new birth
ซึ่งมันก็ขัดแย้งกันกับการบังเกิดใหม่ของคุณอย่างสิ้นเชิงเลย
and indirectly insults the perfect finished work of Jesus.
แล้วในการที่เราเนี่ยยังมีความคิดในลักษณะแบบนี้เท่ากับเรากำลังดูหมิ่นพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
There's such a big gap between how God sees us and how we see ourselves.
มันก็มีช่องว่างที่มันแบบว่าห่างกันเยอะแยะมากมายเลยนะจากมุมมองของพระเจ้าและมุมมองของเราว่าพระเจ้าเห็นเรายังไงเราเห็นตัวเองยังไง
God sees that the work His Son has done on the cross to redeem mankind is perfect.
พระเจ้ามองเห็นว่าการงานของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระบุตรของพระองค์ที่พระองค์เนี่ยทำบนกางเขนอย่างเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วในการไถ่มนุษย์เนี่ยก็ทำได้อย่างสำเร็จแล้วจริงๆ
But many times in the way Christians believe, the way Christians live their life, is indirectly saying, no, his work is not finished perfectly.
แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยความเชื่อหรือความคิดของคริสเตียนแล้วก็รวมไปถึงการดำเนินชีวิตของคริสเตียนด้วยเนี่ยมันเหมือนบ่งบอกออกมาว่าการงานของพระเยซูคริสต์เนี่ยยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์เลย
You see, as long as we are sin conscious,
ตราบใดที่เรายังมีจิตสำนึกถึงความบาปแบบ นี้
we cannot walk in victory.
เราไม่สามารถจะเห็นชัยชนะเกิดขึ้นได้
We cannot live the abundant life.
เราไม่สามารถที่จะเห็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เกิดขึ้น ได้
We cannot possess the inheritance we have in Christ.
และเราเองก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นหรือว่าได้ใช้มรดกที่เรามีอยู่ในพระเยซู คริสต์
Did you know that sin consciousness is like a cancer to our faith?
คุณรู้ไหมว่าจิตสำนึกถึงความบาปตรงนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นมะเร็งที่กำลังทำงานอยู่ในความเชื่อของเรา
It literally, slowly, step by step, destroys our faith.
เพราะมันก็เหมือนกับกำลังทำลายความเชื่อของเราไปทีละนิดทีละนิด
How we pray is affected by sin consciousness.
การอธิษฐานของเราก็จะส่งผลกระทบมาจากจิตสำนึกถึงความบาปด้วย
How we worship, how we see the Christian life.
คือการนมัสการของเรามุมมองที่เรามีต่อชีวิตคริสเตียน
And it is precisely because of sin consciousness that Christians have created myths about the Christian life.
และเป็นเพราะว่าการมีจิตสำนึกถึงความบาปตรงนี้แหละที่ทำให้คริสเตียนเนี่ยก็อาจจะสร้างในสิ่งที่มันเป็นความเชื่อที่ผิดขึ้นมา
One of the myths is what we talked about yesterday,
ความเชื่อที่ผิดอย่างหนึ่งที่เราได้พูดกันไปเมื่อวานนี้ก็ คือ
that many Christians believe that the Christian life is a daily focus on not sinning.
คริสเตียนหลายๆคนก็เชื่อว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องจดจ่ออยู่กับการที่บอกว่าอย่าทำบาปนะอย่าทำบาปนะ
But that's a misunderstanding.
แต่นั่นมันคือความเข้าใจที่ผิดจริงๆ
Obviously, God wants us to live in victory over sinful things.
คือแน่นอนอยู่แล้วว่าพระเจ้าก็อยากจะให้เรามีชีวิตอย่างมีชัยชนะเหนือสิ่งที่มันเป็นความบาป
But that kind of victory is not experienced by focusing on trying not to sin.
แต่ว่า ชัยชนะแบบนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกิดเป็นประสบการณ์กับเราได้ด้วยการที่เราดำเนินชีวิตโดยการพยายามที่จะไม่ทำบาปด้วยตัวเราเอง
But by focusing on the truth of what Christ has accomplished for us and who we are in the light of his finished work.
แต่เราจะเห็นชัยชนะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยการจดจ่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเราบนกางเขนนั้นแล้วการจดจ่อที่ว่าตอนนี้พระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเป็นผู้ใดต่อเรา
The truth is this:
ความเป็นจริงเลยก็คือ
Christianity is Christ consciousness and not sin consciousness.
การเป็นคริสเตียนเนี่ยคือการมีจิตสำนึกถึงพระคริสต์ไม่ใช่การมีจิตสำนึกถึงความบาป
The Christian life
ชีวิตคริสเตียน
is not a daily effort to not sin,
ไม่ใช่เป็นการพยายามดำเนินชีวิตด้วยกำลังของเราในแต่ละวันว่าอย่าทำบาป
but a daily growth in who we are in Christ.
แต่เป็นการที่เราจะต้องเติบโตในความเข้าใจมากขึ้นว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีฐานะในการเป็นใครในพระ คริสต์
Now, I don't know whether you realize it or not. What you just heard is a life-changing truth right there.
ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะรู้ไหมว่าประโยคที่คุณเพิ่งจะได้ยินไปเมื่อกี้เนี่ยถ้าคุณเชื่อและจดจ่อในความจริงนี้ทุกวันเนี่ยคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างยิ่งใหญ่เลย
Well, let's go back to Romans 7, 7 to 8.
อยากจะให้เราย้อนกลับไปดูในโรมบทที่7ข้อ7ถึงข้อ8
Where Paul says that I would not have known sin except through the law.
ในข้อนี้เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยก็จะไม่รู้จักบาปเลยถ้าไม่มีธรรมบัญญัติเกิด ขึ้น
In other words, he's saying this,
คือในความหมายหนึ่งเนี่ยเขากำลังบอกว่า
that the law was not given to remove sin,
พระเจ้าไม่ได้ให้ธรรมบัญญัติมาเพื่อจะมาขจัดเอาความบาปออก ไป
but to let us know what sin is.
แต่เพื่อโดยผ่านทางธรรมบัญญัตินี้เนี่ยพระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าอะไรบ้างที่เป็นความบาป
So the law is not the key to victory over sin.
ธรรมบัญญัติจึงไม่ได้เป็นกุญแจที่จะช่วยให้เรามีชัยชนะเหนือความบาป
The law is actually pointing us to the fact that we cannot overcome sin by ourselves.
แต่โดยความเป็นจริงแล้วธรรมบัญญัติเนี่ยกำลังชี้ให้เราได้เห็นมากกว่าว่าเราไม่สามารถที่จะเอาชนะความบาปเหล่านั้นได้ด้วยกำลังของเราเอง
Now notice verse 8, it makes it more clear.
ให้เราดูในข้อที่8ซึ่งจะมีความชัดเจนมากขึ้น
But sin, taking opportunity by the commandment, produced in me all manner of evil desire, for apart from the law, sin was dead.
แต่ว่าบาปได้ถือเอาพระบัญญัตินั้นเป็นช่องทำให้ตัณหาชั่วทุกอย่างเกิดขึ้นในตัวข้าพเจ้าเพราะว่าถ้าไม่มีพระราชบัญญัติบาปก็ตายเสียแล้ว
The strange thing about human nature is this.
สิ่งที่มันน่าแปลกสำหรับธรรมชาติของมนุษย์เลยก็ คือ
The more law we know,
ยิ่งเรารู้เกี่ยวกับข้อห้ามมากเท่าไหร่
the more our flesh becomes alive.
มันเหมือนกับเนื้อหนังของเราก็ท้าทายที่อยากจะทำในข้อห้ามนั้นมาก ขึ้น
And that's the purpose of the law, by the way,
แต่จริงๆตรงนั้นมันก็ถือว่าเป็นจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติเหมือน กัน
is to let us know how bad our flesh is.
เพราะว่าธรรมบัญญัติเนี่ยต้องการจะบอกให้เรารู้ว่าเนื้อหนังของเราเนี่ยมันไม่มีกำลังหรือว่าไม่มีสิ่งที่อยากจะทำให้มันดีๆเลย อะ
And the purpose is so that we can run and trust in the finished work of Jesus Christ for deliverance and victory.
และเมื่อเราเข้าใจตรงนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะเข้ามาหาพระเยซูคริสต์พึ่งพาแล้วก็เชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับเรา
So I want us to know that The daily walk of a Christian
ผมอยากจะให้คุณเข้าใจว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนทุกๆวัน
is not to focus on trying not to sin,
ไม่ใช่การไปพยายามทำว่าเราจะไม่ทำบาป
but to enjoy the finished work of Jesus Christ.
แต่อยากจะให้เราได้ขอบคุณแล้วก็คิดถึงการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เอาไว้เสมอ
To enjoy who we are in Christ.
แล้วก็มีความสุขขอบคุณพระเจ้าว่าตอนนี้เราเป็นใครใน พระองค์
To continue to grow in the revelation of God's grace.
แล้วก็เติบโตมากขึ้นในการเปิดเผยความจริงเรื่องพระคุณของพระเจ้า
And as we are enjoying Jesus Christ and His finished work,
แล้วในขณะที่เราเนี่ยชื่นชมยินดีกับการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูมีความสุขกับการดำเนินชีวิตกับพระองค์
without even trying hard, we are walking in the right path and glorifying God with our lives.
โดยที่เราไม่ต้องไปพยายามอะไรมากมายเราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยได้เดินอยู่ในแนวทางของพระเจ้าแล้วการดำเนินชีวิตหรือการใช้ชีวิตของเราก็เป็นการถวายเกียรติต่อพระองค์ด้วย
It's the same if we want to be healthy.
ก็เหมือนกันกับการที่เราอยากจะสุขภาพดี
We can't just say, well, I'm going to try to be healthy. I'm going to try to be healthy.
เราจะมานั่งท่องอย่างเดียวว่าฉันอยากจะสุขภาพดีฉันอยากจะสุขภาพดีก็คงจะไม่ได้
But one of the keys is to eat healthy food,
แต่กุญแจที่สำคัญก็คือเราจะต้องปรับพฤติกรรมการกินของเราก็คือเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
right? Even if you focus on trying not to be sick or trying not to be unhealthy,
ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามว่าฉันจะไม่ป่วยนะฉันจะไม่ยอมที่จะมีสุขภาพที่แบบไม่แข็งแรง
if you're not focused on eating healthy, you will not reach that goal.
แต่ถ้าคุณเนี่ยไม่จดจ่ออยู่กับการกินอาหารที่มันถูกต้องที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยคุณก็ไม่มีทางไปถึงเป้าหมายนั้นได้
And so the key is to keep eating healthy food,
กุญแจที่สำคัญก็คือคุณจำเป็นจะต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์อยู่เสมอ
right? So many Christians, I'm going to try not to sin today. I'm going to try not to offend God today.
ก็เหมือนคริสเตียนมากมายอาจจะเข้าใจแบบนี้แล้วก็คิดว่าการดำเนินชีวิตทุกๆวันนั้นต้องพยายามที่อย่าทำบาปต้องพยายามที่จะไม่ทำให้พระเจ้าโกรธ
And the problem with that is this.
และปัญหาที่เกิดขึ้นจากการดำเนินชีวิตแบบนี้ก็คือ
Immediately when you do that, you're self-focused and self-dependent.
การทันทีที่คุณคิดแบบนี้เนี่ยคุณก็ต้องพึ่งตัวเองละแล้วเท่ากับสายตาของคุณกำลังจดจ่ออยู่ที่ตัวเอง
And that always, causes the flesh to rise up more.
เพราะการทำแบบนี้มันก็จะเป็นการไปกระตุ้นตัณหาของเนื้อหนังให้ทำงานมาก ขึ้น
No, it should be a daily focus on Jesus Christ.
แต่มันควรจะเป็นการจดจ่อทุกๆวันที่พระเยซูคริสต์ต่างหาก
This is something that most Christians have not been taught enough in the body of Christ.
อันนี้ก็คือความจริงเรื่องหนึ่งที่คริสเตียนอาจจะยังไม่ได้ถูกสอนอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอหรือว่าถูกสอนเน้นเยอะๆเลยในเรื่องเราเป็นใครในพระ คริสต์
And even in the way the church has taught Christians,
หรือว่าในวิธีที่คริสตจักรเองได้สอนคริสเตียน
there's so much focus on try not to sin,
ก็จะไปจดจ่ออยู่กับการที่หนุนใจกันว่าอย่าทำบาปนะแล้วก็อย่าดำเนินชีวิตในความบาปอะไรแบบนั้น
do your best not to sin. And some people may think, well, what's wrong with that kind of teaching?
คือบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวสอนแบบนี้แล้วมันผิดตรงไหนหรอ
And I understand the one who is teaching that way Also is sincere.
คือผมเข้าใจว่าคนที่เขาสอนแบบนี้เนี่ยเขาก็สอนออกไปด้วยความเข้าใจที่แบบหัวใจเขามันก็ถูกต้องแหละ
They genuinely want people to live a holy life and avoid the pain and the misery that sin causes in our lives.
เขาก็มีหัวใจที่ดีในการสอนแบบนี้เพราะว่าเขาก็คงไม่ได้อยากเห็นใครดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปเพราะว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปแล้วมันก็จะมีผลลัพธ์ไม่ดีที่ตามมา
But we always have to remember
แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องเข้าใจตรงนี้อยู่เสมอ
the power is in the gospel.
ว่าฤทธิเดชนั้นอยู่ในข่าวประเสริฐ
The power is in who we are in Christ.
ฤทธิเดชนั้นอยู่ในการที่ว่าเรารู้ว่าตอนนี้เราเป็นใครในพระ คริสต์
And if we don't connect to those truths,
แต่ถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อมต่อกับความจริง นี้
we cannot have power to overcome sin.
เราก็จะไม่มีกำลังไปเอาชนะความบาปใดๆได้เลย
I think this is a very, very important truth that needs to be taught more and more to Christians.
ผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นความจริงที่สำคัญและมีพลังที่เราควรจะแบ่งปันกับคริสเตียนมากขึ้น
And also Paul here clearly lays out that the law creates consciousness of sin, not victory over sin.
เพราะว่าตรงนี้เปาโลก็พูดเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่าพระราชบัญญัติเนี่ยทำให้เกิดบาปมากขึ้นต่างหาก
Here it says again, I'm looking at Romans 7, 7 to 8 again.
แล้วก็ในโรมบทที่7นะครับข้อ7ข้อ8ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
Notice verse 8 particularly again.
โดยเฉพาะในข้อที่8นี้ได้บอกว่า
That sin taking opportunity by the law
แต่ว่าบาปได้ถือเอาพระราชบัญญัตินั้นเป็นช่อง
produced in me all manner of evil desire.
ทำให้ตัณหาชั่วทุกอย่างเกิดขึ้นในตัวข้าพเจ้า
Now, this is not how most Christians view the law.
แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นมุมมองของคริสเตียนหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องของธรรมบัญญัติ
Brothers and sisters, I want to remind you again.
พี่น้องทุกคนครับผมเองก็อยากที่จะย้ำกับคุณอีกครั้งหนึ่ง
Sin consciousness is dangerous.
การมีจิตสำนึกถึงความบาปมันเป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับ เรา
So let's take the truth of the new covenant and overcome sin consciousness.
อยากจะให้เราเปิดใจที่จะรับและก็เชื่อตามความจริงของพันธสัญญาใหม่เพื่อเราเองจะสามารถเอาชนะจิตสำนึกถึงความบาปนี้ได้
Well, we'll continue this tomorrow. Let's pray.
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรากลับมาศึกษาในเรื่องนี้ด้วยกันต่อนะครับวันนี้อธิษฐานด้วยกันก่อน
Father, we thank you for this brand new day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่ นี้
And we thank you that your Spirit will guide us, lead us.
เราขอบคุณที่พระวิญญาณของพระองค์จะชี้แนะเราสอนเรานำทางเรา
We thank you for the power of the cross working in our lives.
เราขอบคุณสำหรับพลังของกางเขนที่กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a good day. God bless you.
ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันนี้นะครับและขอพระเจ้าอวยพร